พรหมญาณพยากรณ์วันนี้อยากบอกอะไรเรา สิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ในตอนนี้ค่ะ มันจะประสบกับความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความพยายามทุ่มเทอย่างเต็มร้อยค่ะ ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ค่อนข้างสูงค่ะ ต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงแล้วก็ไม่หวั่นไหวนะคะ ในระหว่างทางก็อาจจะพบเจอกับอุปสรรคหรือว่าปัญหาบ้าง ก็ให้ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าทำอย่างนี้แล้วยังไม่ได้เราก็ลองเปลี่ยนวิธีใหม่ แต่ให้คงเป้าหมายเดิมไว้ค่ะ เหมือนในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้เราเลิกทำในสิ่งนั้น แค่ให้ลองเปลี่ยนวิธี แต่ให้คงเป้าหมายเดิมไว้ยังไงก็สำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ หากใครอยากเช็คดวงส่วนตัว ทักหาเก๋ได้ตลอดเวลานะคะ ทั้งแอปเขียวแล้วก็แอปฟ้าเก๋มนตราพยากรณ์